กราบสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามาพี่น้อง คิดอยากจะเมนูง่ายๆ <laughs> หมี่กะทิค่ะพวกนี้เฮ็ดเองพี่น้องเฮ็ดเองแล้วก็ซิมเองแล้วก็กินเองค่ะ <laughs> นักเลงพอมาได้งานมาได้ปู คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาสดก่อนผู้บ่าวหญิง อืม มันแต่ง ผักบุ้งค่ะอู้ทำไมมันแซ่บเลยอืม อืมบักนาวค่ะ เลมอนค่ะ <laughs> แม่แม่ท่านไหนพี่พี่ท่านไหนนะคะ ที่ชอบกิน ไอ้เต้าท่านไหนที่อยากกินแบบนี้มากินกับหนูนะ ใครที่แบบชอบแบบนี้ค่ะ หนูก็ทำแซ่บเหมือนกันค่ะ อืมหน้าตาหนูอาจจะบ้านๆค่ะ หนูก็ทำกับข้าวไปนะจ๊ะ อืม เธอ ผักบุ้ง หมี่กะทิ แซ่บมาก ไม่ทำไม่ยาก อืม อืม ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่รสเปรี้ยวไป ด้วยเลมอน <laughs> ขอใช้มือนะจ๊ะ อืม อุ๊ย รสชาติของหมี่นี่ต้องออกหวานๆค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้หวานมากนะคะ หวาน หวานเค็ม อมเค็มเล็กน้อยเนี่ย เราใส่ถั่วด้วยแล้วเราก็ตำถั่ว แบบนี้ไปเลยนะจ๊ะ ใครที่ชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวเหมือนที่หนูบอกค่ะ แต่ว่าของอร่อยอยู่กับคนที่ชอบค่ะ <laughs> ประทานโทษทั้งช้อนทั้งส้อน <laughs> ทั้งมือค่ะ อืม ขาดปีพี่น้อง <laughs> ปีมันเบิดแม่แม่บ่แม่นเบิดดอกมันบ่มีงานเนี่ย <laughs> อืม หน้าบ่ได้เห็นหยังหลายดอก <laughs> ผู้บ่าวเขาคอมเมนต์แล้วที่กินต้มไป หนูสโลแกนมา ต้มที่ว่าแซ่บก็ไม่แซ่บสักตอนหนู ผู้บ่าวว่า งั้น งั้นผมขอกินต้มที่ไม่แซ่บดีกว่าครับ <laughs> เขาว่าก็จะไม่อยากกินเขาจะหน่อยเนาะเธอเนาะ <laughs> บอกเพราะในหัวจ้ะ จะโศกจะเสาพี่น้อง คำใหญ่ๆไปด้วยกันค่ะ อืม เลือกกันทีไรเล็กน้อยมือนี่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นนั่นสิไปส่งสการ บ้านตรงขามแล้วเสียชีวิตจากงา <laughs> ไม่ว่าใครหรอกค่ะ ความเจ็บความตายมันไม่ใครออกใครค่ะ เกิดแก่เก็บตายเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เฮ็ดปัจจุบันให้มันดีที่สุดเธอ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายค่ะ <laughs> อืมขอโทษไม่เฮีย หนูบอกเลยว่าเมนูนี้หนูชอบมาก ไม่ใช่แค่ปีนะพี่น้อง กินกับผักบุ้งหน้าบ้านๆเนี่ยค่ะ แซ่บอีหลี บ่ได้ตัว เมนูเนี่ยบ่ได้ตัว <laughs> แสดงว่าเมนูอื่นบ่แซ่บแซ่บค่ะ แซ่บทุกเมนูพี่น้อง อืม อืม เว้ย คำสุดท้ายไปน้ำหนูจ้าพี่ๆทุกคนทุกคน แม่ๆพี่ๆทุกคนทุกคนนะจ้า คุณปู่คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะจ๊ะพี่ดอก เอฟ ซี ทุกคนทุกคนจ้าจะแซ่บๆไปด้วยกันค่ะเมนูนี้ก็คือแบบว่าเลิศ number one มากแม่ <laughs> หัวน่ะตัวหญิงเกิดมาฉันน่ะบ่มีหยังดอกหัวน่ะตัว <laughs> โอ๊ยหัวแบบนี้ผู้ชายแลนี้ไว้แต่ว่า นั่นแหละค่ะเรื่องของผู้ชายค่ะ <laughs> เต็มสิบให้ร้อย ตัวหนูอ่ะ <laughs> อืมจะไหนวะ แซ่บพักนี่ไม่ได้ดิ่มเด้อจ้า เก็บไว้ถ้ากินต่อคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเงินแต่ละบาทกว่าเราจะหามาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆค่ะ พอสองมือสองเท่าคนสิหาแล้วหญิง เหงือใครบ่หน่อยนี่วะบ่ได้เงินนะค่ะ จริงๆค่ะไม่ได้โกหกค่ะ <laughs> นั่นแหละค่ะพี่น้อง ขอไปอีกหนึ่งเมนูเลยค่ะเมนูนี่จัดแซ่บๆไปน้ำหนูจากคนไหนที่ชอบก็จัดแซ่บๆสู่ลูกสู่ผัวสู่เต้ากินค่ะ นั่นแหละพี่น้องซื้อมามันบ่แซ่บเห็ดกินเองมันก็บ่ได้ยากว่าแต่มีเวลาเห็ดพี่น้องนั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่านะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้หนูเช่นเดิมค่ะคนละไลค์คนละแชร์คนละคอมเมนต์พูดคุยตามภาษา นี่แหละค่ะ <laughs> ตามภาษาผู้สาวบ้านๆเดี๋ยวหญิงนะผู้บ่าวเด้อพี่น้องทุกคนทุกคนไง เอาเป็นว่าพบกับหนูคลิปหน้าเด้อจ้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า